สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ก็เจอกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ ทุกวันในช่วงเวลาเย็นๆ ช่องของเราก็จะมีโปรโมชั่นการลดราคาของมือถือนะครับ ในฝั่งของ Android ก็จะสลับกันไปทุกรุ่นนะครับ รุ่นใดมีโปรน่าสนใจ หรือว่ารุ่นใดมีการลดราคาที่น่าสนใจในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมารีวิวนะครับ รวมไปถึงจะนำมาแกะกล่องให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับ ใครที่อยากจะซื้อมือถือราคาประหยัดนะครับในแต่ละเดือนท่านสามารถกดติดตามได้เลยที่ช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรา ยังไงแล้วก็ฝากช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็มีการลดราคามือถือที่น่าสนใจนะครับมาให้กับทุกท่านได้ดูกัน ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของมือถือยี่ห้อ Realme นะครับรุ่น C สิบเจ็ด มือถือรุ่นนี้ผมก็ได้เคยนำมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวไปแล้วนะครับรวมไปถึงได้นำไปเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะดูก็สามารถดูได้ในช่องของเราแต่ว่าสำหรับวันนี้นะครับราคาพิเศษจริงๆสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับเราสามารถรับเครื่องได้ฟรีสำหรับ realme C สิบเจ็ด นะครับส่วนการซื้อเครื่องแบบไม่ติดโปรราคาก็ต้องบอกเลยว่าลดให้เยอะมากๆนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งมาใช้ในช่วงปีใหม่นะครับหรือว่าอาจจะซื้อไปเป็นของขวัญก็ได้ realme C สิบเจ็ด รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าสเปคไม่ธรรมดานะครับจอใหญ่ด้วยแบตอึดเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับรวมไปถึงราคาโปรโมชั่นด้วยถ้าท่านจะซื้อจะไปซื้อที่ไหนได้ราคาถูกที่สุดนะครับหรือว่าถ้าอยากจะรับเครื่องฟรีจะต้องไปรับที่ไหนแล้วก็มีเงื่อนไขอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมสรุปมาให้ทั้งหมดนะครับก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันสักนิดนึง realme C สิบเจ็ด รุ่นนี้น่าซื้อไหมนะครับสเปคเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับเปิดตัวครั้งแรกเลยเมื่อวันที่สองตุลาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับเรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับแบรนด์ Realme เลยนะครับแล้วก็ราคาประหยัดด้วยสำหรับราคาเปิดตัวนะครับขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ว่าราคาตอนนี้ต้องบอกเลยว่าลดลงมาเยอะมากๆนะครับส่วนสเปคนะครับมือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ถึง หกจุดห้า นิ้วความละเอียดเป็นแบบ เอช ดี Plus นะครับกล้องหลังให้มาสี่ตัวนะครับความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับมีเลนส์ Ultra Wide มาให้ด้วยความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับส่วนเลนส์ macro แล้วก็เลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าไว้ถ่ายเซลฟี่นะครับให้ความละเอียดมาถึง แปด ล้านพิกเซลชิปการประมวลผลเป็น Qualcomm Snapdragon สี่หกศูนย์ Octa Core นะครับความเร็ว หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ก็ต้องบอกเลยว่าใช้งานได้แบบลื่นๆแน่นอนนะครับสำหรับชิปการประมวลผลตัวนี้ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบ นะครับครอบทับด้วย Realme ยู ไอ หน่วยความจำนะครับรุ่นนี้ให้แรมมาสี่แล้วก็ให้รอมมา หก หกสิบสี่ กิกนะครับนี่เป็นสเปคนะครับของ realme C สิบเจ็ด ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน ดอท คอม เมื่อดูสเปคกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันเลยเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับก็คือเราซื้อมาแล้วใส่ซิมที่เรามีอยู่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบรายเดือนหรือว่าแบบเติมเงินเริ่มต้นดูกันที่ทางด้านเว็บไซต์ Lazada กันก่อนนะครับช่วงนี้มีการจัดโปร สิบสอง สิบสอง realme C สิบเจ็ด รุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างที่ผมได้บอกไปมีประกันศูนย์ หนึ่ง ปีเต็มนะครับจากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดราคาเหลือ สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นี้นะครับราคาจะถูกลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นติดตามช่องของเราไว้ได้เลยมือถือรุ่นไหนลดราคานะครับผมจะนำมาแจ้งทุกท่านอย่างแน่นอนสำหรับสีนะครับมีให้เลือกสองสีในส่วนของการเก็บเงินก็เก็บเงินปลายทางได้หรือว่าจะโอนก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับเปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายในเจ็ดวันมีประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับใครสนใจอยากจะซื้อสำหรับ realme C สิบเจ็ด ร้านนี้นะครับ สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นกดสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปดูต่อกันเลยที่แอป Shopee นะครับ realme C สิบเจ็ด รุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ เหมือนกันรับประกันศูนย์ หนึ่งปีเต็มนะครับจากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลดเหลือ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทสำหรับร้านนี้นะครับเข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืนสามารถขอใบกำกับภาษีมาลดหย่อนภาษีได้นะครับรวมทั้งเขามีโค้ดส่วนลดพิเศษมาให้นะครับถ้าใส่โค้ดอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับสีฟ้านะครับก็จะเหลือเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับยังไงแล้วใครสนใจอยากจะซื้อนะครับราคาไม่ถึง สี่พัน บาทสำหรับร้านนี้กดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับหรือว่าถ้าอยากจะแชทสอบถามกับทางร้านก็ได้นะครับดูกันอีกสักร้านหนึ่งนะครับ realme C สิบเจ็ด เครื่องประกันศูนย์เหมือนกันร้านนี้มีให้เลือกสองสีนะครับจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านจากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลดเหลือ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นท่านใดอยากจะซื้อนะครับก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นราคาเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับสำหรับ realme C สิบเจ็ด ทั้งจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับถ้าสั่งซื้อจาก Shopee แล้วก็ใส่โค้ดส่วนลดนะครับสามารถซื้อได้ในราคาไม่ถึง สี่พัน บาทต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตกันเลยนะครับก็คือเป็นเครื่องแบบรายเดือนนั่นเองมีมาให้ดูกันครบทั้งสามค่ายมือถือเหมือนเดิมนะครับไปดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย True Move H realme C สิบเจ็ด นะครับรุ่นนี้รองรับเฉพาะเครือข่าย True Move H เท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญนะครับเครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกกันดังนี้ดูกันที่โปรแรกนะครับถ้าเราสมัครโปรนี้เป็นรายเดือนเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อ realme C สิบเจ็ด ได้ที่ราคา สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องสำหรับโปรนี้นะครับก็ประมาณ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ สามสิบ กิกที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมกส่วนค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาที ถัดมาตรงกลางนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับมีสัญญา สิบสอง เดือนเหมือนกัน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ ยี่สิบ กิกนะครับสำหรับโปรนี้ ส่วนค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาที สุดท้ายนะครับเป็นรายเดือนที่ถูกที่สุดเลยก็คือเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน สามารถซื้อ realme C สิบเจ็ด ได้ที่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับจ่ายล่วงหน้า แปดร้อย นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สามพันแปดร้อย บาท มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนเหมือนกันนะครับอินเทอร์เน็ตสำหรับโปรนี้ให้มาน้อยไปนิดหนึ่งนะครับให้มา สิบ กิกเท่านั้นที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมกเหมือนกัน ส่วนค่าโทรก็ สองร้อย นาทีนะครับนี่เป็นโปรสำหรับการซื้อ realme C สิบเจ็ด นะครับเป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตรายเดือนจากค่าย True Move H ใครสนใจอยากจะซื้อนะครับสามารถไปติดต่อสอบถามไปซื้อกันได้เลยที่ True Shop นะครับทุกสาขาดูต่อกันที่ค่ายที่สองนะครับสำหรับค่าย DTAC สำหรับโปรโมชั่นการซื้อ realme C สิบเจ็ด นะครับกับทางค่าย DTAC นะครับโปรโมชั่นวันนี้นะครับไม่ต้องเสียค่าเครื่องนะครับสามารถรับเครื่องได้ฟรีมีให้เลือกสองสีนะครับส่วนโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่จะมีให้เลือกก็จะมีสามโปรนะครับสำหรับโปรแรกนะครับถ้าเราอยากจะรับเครื่องฟรีจะต้องเลือกโปรนี้นะครับเป็นรายเดือนเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนค่าเครื่องจะเป็นศูนย์บาทนะครับแต่ว่าจะมีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็คือเราต้องจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนซึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้เขาจะคืนมาให้เรานะครับเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาททั้งหมดสิบเดือนเพื่อใช้เป็นส่วนลดรายเดือนของเขานะครับนี่เป็นโปรแรกถัดมานะครับเป็นรายเดือนเดือนละสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจ่ายอินเทอร์เน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็โปรห้าเก้าเก้าซื้อได้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจ่ายล่วงหน้า หนึ่งพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งทุกโปรนะครับจะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนเราจะต้องใช้จนครบสัญญานะครับถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ใครสนใจนะครับอยากจะซื้อ realme C สิบเจ็ด แล้วก็อยากจะรับเครื่องฟรีนะครับไปซื้อกันได้ที่ DTAC Shop ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับค่าย เอ ไอ เอส realme C สิบเจ็ด นะครับรุ่นนี้ล็อกซิมก็คือใส่ได้เฉพาะซิม เอ ไอ เอส แล้วก็เครื่องจะถูกล็อกหากค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขานะครับมีให้เลือกสองสีราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ในราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเป็นโปร เอ ไอ เอส Hot Deal นะครับสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ก็สามารถซื้อได้ราคานี้เลย หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นส่วนลูกค้าทั่วไปนะครับก็สามารถซื้อได้ในราคา สี่พัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ ใครสนใจอยากจะซื้อกับค่าย เอ ไอ เอส นะครับ ไปซื้อได้เลยที่ เอ ไอ เอส Shop หรือว่า Television Shop นะครับ ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านท่านนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของ realme C สิบเจ็ด นะครับ ถ้าซื้อเครื่องพร้อมโปรก็รับเครื่องได้ฟรีนะครับที่ DTAC Shop ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็สั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป มีราคาพิเศษมาให้ท่านได้สั่งซื้ออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ท่านชอบแบบไหนเลือกซื้อได้เลยไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่าของ Shopee นะครับ เขามีการจัดโปร สิบสอง สิบสอง ลดราคาเยอะมากๆนะครับ ยังไงแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ